แม่พาช็อป
ลูกพาชิม สวัสดีค่ะวันนี้วันจะมาเล่นอะไรนะ
<laughs> Bubble Bath ค่ะ
เอาไว้วะนี่ก็อ่างนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งเข้าไปสิลูก เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้เราซื้อฟอง ใช่
ทำไม เข้ามากันเลย
นี่ไง
ขอฟองใหม่เลย แล้วก็มีที่ปันปัน
ที่ปั๊มฟองใช่ไหมคะ ซื้อมาจากไดโซหกสิบบาท
ให้ใส่สบาย
เอามาเรียนลูกก่อนลูก เดี๋ยวเราต้องใส่ฟองลงไปก่อนนะ อ่ะลูกออกมาก่อนค่ะ
โอเค โอเค
อ่า นี่นะคะ ฟองสบู่ bubble bath
เทเท
อ่า โมลินจะขอเทใส่ในนี้ก่อน เอานิดนึง เดี๋ยวก่อนนะ โมลิน โมลินต้องใส่น้ำด้วยค่ะ นี่โมลินจะปั๊มฟองใช่ไหมใส่น้ำด้วย
เอานิดนึง
น้อยไปลูกเอาอีก
พอแล้ว
อืม หอมมากเลยนะเนี่ย ใส่ฟองลงไป
ฟองเต็มเลยเหรอ
อือฮึ มันจะเป็น ซองแบบซิปนะคะ
มันจะเป็นสีชมพูเลยเหรอ
ต้องรอดูนะคะ เราจะต้องเปิดน้ำแรงๆ เอาไป
อ้าว
อ่า ใส่แค่นี้น่าจะพอแล้วนะ ไหนดูก่อน
ใช่
ละลายหมดยัง โอ้ ละลายหมดแล้วโมลิน
หนูอยากเล่นอ่ะ
อ่ะ มาเลย
ได้
ไปกันเลย
แซ่บ แซ่บ
อืม
โอ้ แต่เบี้ยวเลย
<laughs>
เว้ย ดูก่อน
เป็นยังไง
มันมีเม็ดอยู่ข้างล่างนะ
ฮะไม่มีอันนั้นมันเป็นที่ปล่อยน้ำลูก
แต่มัน ไหม มันคึกได้นะ คึกได้นะ
นั่งลงสิ นั่งลง
โอเค โอเค โอเคปิดฝาเลย
อืม อันนั้นก็จะปั๊มฟองด้วย
พอเรียงอ่ะ
ยังไม่พอหรอกมันยังไม่ละลายเลยลูก
โอเค เร็วๆเลย
อ่ะเร็วๆเลย
โอ้ยมันร้อนออกมาเลยอ่ะ
<laughs> เออ ติดฟอง ยังไง มันเป็นยังไง
เนี่ยมันก็เละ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 ดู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 
<laughs>
เนี่ยเละ
อ่ะปั๊มปั๊มต่อปั๊มต่อแล้ว
ใช่
ยังไม่ละลายเลย นั่งลงสิลูกนั่งลงเลย อื้อหือหอมไหมคะ
อ๋อมันเป็นแคนดี้ไปเลย
กินเหมือน candy เลยเหรอคะ โอ้โห เอาวางไว้บนหัวได้ไหม
เอ๊ะโอเค
ได้เลย ว้า <laughs> เป็นมงกุฎใช่ไหมคะ
เอ๊ะ ขอสั่งกระจกหน่อย
ได้สิมา
เป็นเป็นจริงๆด้วยอ่ะ มันสนุกดีเลยอ่ะ
<laughs>
มันจะหล่นไหมอ่ะ
ไม่หล่นหรอกลูก
ดึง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 เอ้ยถ้าเรามันจน
หืม
แม่ ฉันจะทำเฮ้ยความใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะ เฮ้ยระวังเข้าตานะคะ
กินกินแคนดี้มาจากเลย ไม่เหมือนเลยอ่ะ
อืม ความจริงมันเข้าตาได้นะแต่ว่าแม่ก็กลัวไง นะเราไม่เข้าดีกว่าเนาะ
เอ๊ะ เราเอาแผ่นชีวิตมาไม่จะชีวิตไม่จะได้เปลี่ยน
ได้ <laughs> เอ้ยเข้าปากไม่ได้นะคะ
ฮะ เสร็จได้ไหม
เอาเอาล้างปากก่อนนู่นนู่นนู่น
โอเค
ล้างที่ก๊อก
ล้างมือได้ไหม
ค่ะล้างปากก่อนล้างมือก่อนแล้วค่อยล้าง เนี่ย
พอแล้ว
ไหนดูดิ โอเค
ขอวันนึงไปเล่นฟองสบู่ก่อนนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เว้ย มันติดได้เลยอ่ะ ดู
มันติดผนังใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรลูกเล่นเลยเล่นเลย
ใช่
อันนี้หอมมากเลยนะเนี่ยอันนี้กลิ่นอะไรเนี่ย
กินไปจากแคนดี้
กลิ่นกุหลาบ
กินกุหลาบ
สีชมพูกลิ่นกุหลาบ กลิ่นเหมือน candy มาลินบอกกลิ่นเหมือน candy แล้วก็อีกอันนึงกลิ่นอะไรเนี่ย
กิน
Rainforest
กิน ไม่กินกินสีเขียว เอาเอาสีเขียวก็ได้นะผสมก็ได้มันผสมได้นะ
อ่า ได้เดี๋ยววันหลังเนาะ
แขนก็เปื้อนเออ เออ
<laughs>
เอาแหวนได้ไหม
อือหือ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 
เออ เอะ เดา
อ้า กระเด็นคุณแม่เลอะไปหมดเลย
ขอโทษทีนะพี่
<laughs>
เฮ้ยมันมีฟองด้วยค่ะเดี๋ยวยกดู ยกไปดูนี่ไง
อ่าโอเค
มันมีปูปูด้วยนะ แล้วก็ได้ไหม
อืม
ลองดูนะ เออเฮ้ยมันมีฟองด้วยเนี่ย เสือกดูมันก่อน
อ่ะปั๊มฟองโชว์หน่อยสิ
โอเค
ฟองอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นสีชมพูด้วยอ่ะ เห็นไหม มีสีชมพูข้างล่างไหม เห็นไหม
อ่ะ ค่ะ
เดี๋ยวปั๊มให้ดู
ได้เลย
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะขอเปิดดูก่อน โอเค แกะไม่ได้อ่ะมันแน่นเหรอ เราเปิดสิ จะล้นออกมาเลยอ่ะ มือก็เลอะเออเออ
<laughs> น้ำมันเป็นสีอะไรคะ
สีชมพู
ไหนดูหน่อยสิ มีไหมไหนมีให้แม่ดูไหม
โอเค น้ำสีอะไรนะ มันไม่เห็นอ่ะมันมีแต่
<laughs>
ฟองสบู่บังก่อน
แล้วหนูรู้ได้ไงมันสีชมพูคะ
อืม อืม
อ๋อนี่เหรอคะน้ำสีชมพูอ่อนๆใช่ไหมคะ
น้ำสีชมพูอ่อนๆมันจะผสมกับสีเขียวได้ มันจะกลายเป็นสี น้ำเดียวได้
<laughs> อืม
น้องกัน
นอนไหมนอนไหม
โอเค โอเคไหนก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยว
อือหือ
โคตรเปียก ก็ได้เฮ้ยก็น้ำก็เป็นฟองสบู่หมดเลย
<laughs>
ชุดวอลินก็เปียก แล้วมันก็เหนียว เราแตะแตะ แตะ แตะแตะ
ว้า
ไหลไหล ไหลไหลไหล ไหลไหล อืม โอ้โห ไหลไหลไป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  ติดมือแล้วอะ มันจะทำนะ โอ้ยไม่เจ็บเอาสบู่อะ ไม่ได้ไม่ได้น้ำเลยอ่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ ช่องแม่พาช็อปลูกพาชิมด้วยนะคะ บ๊ายบายขอไปเล่นฟองสบู่ก่อนนะคะ เอาเกลือเปียกมาเลยขอไปเล่นกันนะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย